เออเออเออฮอดแล้วฮอดแล้ววู้ตื่นตื่น สวัสดีสวีดัสพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วตื่นไหม โอ้ยขี่หูขี่ตาไหม ฮอดแล้วฮอดแล้วเอาผู้ใดถอยรถมาสิ ตามรถข่อยซิเลยป่ะ
เคยเอาของมาส่งแดนเซอร์
ฮอดแล้วครับฮอดแล้วครับเดี๋ยวลงไปเบิ่งสถานที่จอดรถก่อนเอาพักกันนอนถ่า ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว โอ้ย ไปหมองจอดรถจอดล่าเฮาจังไหนบ่เนี่ยโอ้รถบัสรถก็จอดอยู่บนพี่น้อง สวัสดีครับบ้านระเวตำบลระเวอำเภอ อ่าพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเวทีเราเป็นไงบ้างนี่ หลังเวทีสถานที่เป็นจังไดมื้อนี้พี่น้องเมืองโลด นี่กำแพงวัดยาวนำทางเลยนะครับนี่หนทาง นะครับ ว่าแต่ว่าเราจะจอดรถที่ไหนได้ตอนนี้ แคบอยู่ครับหลัง หลังเวทีหันหลังไซเมียมคือเก่าครับพี่น้องนี่ โอ้ย ฮ้อนแดดฮ้อนแดด โอ้มันนี่ใส่ของอเมเจอร์ครับพี่น้องตู้ลำโพงของอเมเจอร์ครับมันนี่ครับ ใช้ของอเมเจอร์นะครับ เวที นี่นะครับ อืม ปาดหลังหันเน่า มีหม่องจอดหม่องเศร้าอยู่นี่ ป้าหัด สบายดี อิหยังก่อนจังใดก่อนให้ถามหน่อยนะสวัสดีครับ อิหยังแนวใดก็บอกสู่ฟังกันนะ
สวัสดีครับ
พี่น้องทักหาอยู่ ผู้ใดเป็นหยังก่อน
ว่างได้ครับ ฮะ
ผู้ใดเป็นหยัง
โอ้เขาตกเวที
แขนจงแขนหัก
ตกเวที
เป็นจังใดหักอีหลีบ่หรือหักแนวใด
จะมาไปโรงพักอยู่โอ้นไปโรงพยาบาลอยู่โอ้
ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลอยู่
ไปโรงพยาบาล มันแขนจงหรือแขนเข็ดหรือ อาหักนี่บ่ทันฮู้เนาะ
บ่รู้คือกันเพราะว่าตกลงมาแล้ววันนี้มันก็เป็นโรงงกไง
โอ้กระดูกเคลื่อน
โรงงกก็เลย ก็เลยสู้แขนกันขึ้นรถไปโรงพยาบาลแล้ว
อืม ถ้าฟังเบิ่งอีกเทื่อนึง
แกเป็นโชเฟอร์รถ
แกไปขึ้นโครงเหล็กนำติ
วันนี้แกเลยเห็นเวทีนำ
โอ้พ่อ
แกก็เลยตกหัน
พ่อ พ่อใหญ่หยังก่อพ่อใหญ่โชค
ไปโชค
ป้าโชค
แม่น
อืม สูงปานใด
อันนี้ประมาณสองเมตรเนี่ย
ประมาณ สองเมตรเนาะ เอากัด
ตกมา
ภาวนาให้ปลอดภัยบ่บ่บ่ให้มันหักให้ถือว่าให้แขนแขนเคล็ดซื่อๆ
แม่น แม่น
ให้ครับหมอเขาเจ้าดึงเขาเขาที่เขาทางซื่อครับภาวนาบ่บ่ให้หักเด้อ นะครับให้เป็นน้อยๆซะบ่ต้องเป็นหลายดอก ถือว่าเล็กๆน้อยๆนะครับภาวนาช่วยกันพี่น้องตอนนี้ก็คือเพิ่นไปโรงพยาบาลนั่นล่ะ ตั้งแต่จักโมง
เอาว่ามันอยู่วังจักโมงหรือสามสี่โมงนี่
เช้า ก่อนเที่ยง
สี่โมง
อืมอืม ผมละ
ตอนช่วงกำลังสิตั้งพอดีกำลังกำลังก่อ
อืม ครับ
เวทีขึ้นมา
ผมไลฟ์สดอยู่ก็เลยพี่น้องคอมเมนต์เข้าไป ว่า พ่อใหญ่คอนวอยโซเฟอร์รถตกเวทีเด้อว่าซั่นว่าแขนหักว่าซั่นห่วยมันปานนั้นบ่ซั่นดอกว่าจังว่ามาถาม
ก็บ่ทันรู้จักว่าจักว่าหักบ่หักเพราะว่ามันโง่ลงงก
บ่ทันได้ฟันธง
บ่ทันฟันธงว่า
อาจสิไปหาหมอเพิ่นอาจสิดึงเข้าที่ก็ได้เนาะอาจสิเป็นกระดูกเคลื่อนหรือว่าจังซี่ก็ได้นะครับพี่น้องเนาะเอาเอาเอา เป็นจังไดกะจังถาฟังข่าวเนาะ
ต้องคอยติดตามตอนต่อไป
ครับครับครับ มาฮอดบ่ได้ที่ทีมงานเฮา
มาฮอดหมดแล้ว
เวทีเครื่องเสียงฟืนไฟเครื่องเสียงก็ลงเบิดแล้ว
รถก็
อืมรถเฮาก็ปลอดภัยเบิดซุคัน
รถปลอดภัย
<laughs> บ่มีบ่มีเป็นหยังคัน
เพราะว่า มันพิจว่ามันหน่อยลง
น้อยลงรถหรือคน
รถ
โอ้รถ รถหน่อยคันลง
รถ
อืม
จากสิบก็เหลือแปด
คันนั้นก็ไปซ่อม
มันเป็นสิบซ้ำแหมจากสิบเอ็ดสิบสองคันก็เหลือแปดคันท่อนฉากใส่กันเหมือนนึงเหมือนเนื้อ
อืม อืมคันนั้นก็ไปซ่อมเนาะ
คันไปซ่อมคันหนึ่งก็จอดอยู่พุ่นซ่อมซาสู้ซาซาอยู่
อืม ซ่อมสองคันเลยว่าไง เอาสู้กันต่อไปลุยกันต่อไป ไปเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อน ครับข่าวสารจากพ่อหัดถามแล้วนะครับบ่จากภาวนาบ่ให้เป็นหยังหลายเด้อผู้เจ็บผู้เป็นก็ดีนะครับ ถ้าเป็นข้อหน่อยซะ นะครับ กำลังใจทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังนะครับเวทีเครื่องเสียง นะครับทีมงานคอนวอยทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังนะครับตั้งห้านตั้งหยังนะครับกำลังใจส่งมาให้กันพี่น้อง นะครับ หาเบิ่งหม่องจอดรถซะได้เลยนี่ โอ้ยแดด แดดดีคักมั้ยนี่พี่น้อง โอ้รถไม่เจอแล้วคักอะไรรถไม่เจอแน่นอนเลยรถไม่เจอนี่ ทางนี้ก็สิแม่น เมี่ยมเพิ่นเนาะครับเนาะทางนี้เฮาก็ โอ้พี่รถมันมาทางพี่ได้ตัวนี้ เขาเข้าป้องไหนจานเล็ก เขาเข้าเจ้าป้องไหนวะ โอ้ยรถมาทางพี่ได้มาจอดไปก็ได้เด้อสัน อันมันทางใหญ่โพดอันตราย อืม สิแล้วลงมาพี่ละ โอ้มาเด้อกินข้าว
มาแม่มาแม่
ครับ สวัสดีครับลุงตู่
มามา
ผู้ใดเนาะคอมเมนต์หาผมว่าลุงตู่แขนหัก บ่แม่นสนอกพ่อใหญ่โชคคุณ
เดี๋ยวครับ
ซื้อบ่คือจังเม็ดเนาะพ่อใหญ่โชคกับพ่อใหญ่ตู่เนาะคนละเรื่องกันเลยเนาะเพิ่นเว้าหยอกซื่อๆดอกว่าแต่ว่ากันเอาบ่ว่าหน้าบ่ให้เป็นจังหลายนะก็ให้เป็นแขนคดแขนหยังซื่อดึงเขาล็อกแล้วก็แล้ว
ก็พยาบาลโทรก็พยาบาลโทรมา
อืม
เจ้าผู้ใดบ่คอมเมนต์เพิ่นน่ะพยาบาลโทรมาหาลุงนี่นี่อ่ะ
ก็แม่นสิแม่นนั่นล่ะ
พ
ลุงตู่ลุง
แขนบาดคนก็ว่า
ยาอย่างว่าพยา
ตู่
แขนหักคือเก่าล่ะ
โตอ่ะ
อืม
แขนบาดซื่อๆนี่ล่ะ
เอาเอาโหคือได้ลาบสิ้นไปแต่เสียบแต่ว่า
เอฟซีมาให้
ปาด เอฟ ซี เอามาให้ขอบคุณ
ขอบคุณหน่อยขอบคุณผ่าน
ขอบคุณครับ ผู้ใดล่ะ
ทีมงานลมพัดไผ่
โอ้ขอบพระคุณ
ลมพัดไผ่
เนื้อพูดเนื้อพูด
ขอบพระคุณนะครับเด้อทีมงานลมพัดไฟ
เนื้อพูดก็ยอขายพูดได้เนื้อได้บุญ
โอ้เนื้อพูด
พี่แม็ก เนาะพี่แม็กเป็นคนเอามาส่ง
เนื้อพูดเนื้อพูดว่าจังปาโตเอาขอบคุณครับพี่ลมพัดไฟทีมงานเฮากับพ่อได้ยิ้มหนำสำราญกันนะครับกินข้าวเพิ่มพลังกันคอนดอกคอนไหวกินเบิดเลยที่
ต้องหลังต้อง
เออ ตีนเขาเจ้าตกพูดว่าติ
มาเขาทำให้
มานี่แม่มีหดตับไหม
เอาแม่อาจารย์
เอ้ยเอาเอาเอาดึกดึกดึกผมจะหาหมองจอดรถก่อน เนี่ยเห็นหนทางเขาเนี่ยเขาจะเขาทางไหนกันนี่
ลงไปเลย
เจนนี่ของเฮาเบิดว่าจะยักเกินนะนั่นไป
บ่แม่นของผมรถจอดอยู่พี่ไหมเดี๋ยวนี้
นี่เอาไปนี่เดี๋ยวเอาไปนี่
ลงหัน
โอ้พุ่นบ่
เดี๋ยวระบาดลง
โอเคครับขอบคุณครับสิไปหาหมองจอดรถซะนี่บัดนี้รถขอจอดอยู่บนทางพุ่น จ้า คิวซี่กินข้าวยังคิวซี่น่ะ โอ้โอเคจัดไป พี่ทีมงานเฮาลบแดดลบอันนี้อยู่พี่นะครับอยู่ศาลาพี่ เต็มอยู่พี่ครับทีมงานแดนเซอร์เรานะครับ เดี๋ยวคำคำจะหน่อยก่อนจัง เสียหาเอาขนมมาให้เพิ่นผู้เพิ่นสั่งขนมไว้ นะครับ พี่ครับนี่ละชีวิตหมอลำนอนกันจังสิละพี่น้อง อยู่กันเนี่ยนะครับบรรยากาศ เบิ่งแบบสดๆเลย นะครับนอนกันแบบ สบายใจเลยนะครับผม โอ้ นางเอกสาวสองนางเอกสาว เอาคิวซี่ไหมยังก่อนเอาโมเมนต์ดิ <laughs> เอาเอาเอาพักผ่อนพักผ่อน โอ้พ่อก็ได้ขวดใหญ่แต่พ่ออีหยังอัน อีหยังนี่พ่อ ปอดจะว่าเราดองยาเด้อนี่ อีหยังดมมึงดู โอ้น้ำมันเจ้าสิเพชรหยังพ่อ น้ำมันไหม ไปใส่รถบ่คือยังไง ฮะ ไปใส่รถรถอีหยัง ของแท้ของแท้ ปาดแน่นอนแต่ว่า น้ำมันไหม บ่โอ้ของแท้ตัวนี้ปาดนี่ก็ของแท้คือกัน บ่มาลำดอกบ่แรงเนาะอย่าฝ่าเมื่อนอนก่อนได้อพอเด้อ อ่าหน้าห้านก่อนเฮามื้อแรง สุดยอดครับ อ่าพ่อใหญ่น่ะมาทำกันบ่พ่อเนี่ยอยู่บ้านนี่บ่
โอ้ยผมอยู่
โอ้เอาสวัสดีครับโอ้หัวแต่หัวแต่หูซึกขาลังสวัสดีมีมี เดี๋ยวมื้อแรงจะขนมมาให้ ขนมขนมเดี๋ยวมื้อแรงขนมมาให้
ผมอยู่ที่นี่
เตยเด้อมื้อแรงเตยน้ำกันอาหารเนาะพ่อเนาะโอ้ยพ่อยังซื้อพ่อยังนี่ พ่อจะถามก่อนพ่อยัง เออเอาถือว่าบ่ได้ถามสัน <laughs> อยู่บ้านนี่แม่นบ่ พ่ออยู่บ้านนี่แม่นบ่
บ้านนี้คนมาได้ที่
โอ้ใส่รถเจ้าคันไหน รถเจ้าคันไหน โอ้ถือซะว่าบ่ได้ถามสันสองเทื่อแล้ว ในว่ารถเล่าบ่หั่นเออ แสดงว่ามาคนละทางเนาะบ่เนาะ
ครับ
อีพ่อมาแต่บ้านไหนก่อน
ผมไม่ได้เกียรติ
โอ้สิมาเบิ่งหมอลำมาแรง
มาแรง
โอเคโอเคพ่อเอาม่วนม่วนจวดจวด
ช่ำเท้า
เออหาเล่นซ้ำเสาเนาะพ่อเนาะเอาเอามีความสุขพ่อเอ้ย <laughs> พี่น้องเพิ่นว่าแต่ใส่บุว่าซั่นเพิ่นว่าก็นั่งอยู่นี่แหละก็เลยถามเพิ่นถามเพิ่นก็บ่ตอบสนองเพิ่นว่าบ่เป็น <laughs> นี่ครับรถเรา โอ้แน่นอนเถอะว่า ว่าเป็นรถไอ้มดแดงตัวนี้รถไอ้มดเอ็กตัวนี้ คัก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 แต่พ่อเราถือขวดน้ำมันใหญ่เด้อรถเจ้าจังสีเลยพ่อ สุดยอดเลยรถเจ้าแน่นอนแน่นอน <laughs> หยอกผู้เฒ่าพี่น้องม้วนไหล อ้าวนี่หน้าเวทีครับบัดนี่ ตอนนี้ทีมงานกำลังลง เวที นะครับรถหกล้อเราก็จอดเรียงกันไล่ไส้เลยนะครับ นี่ครับ แต่ว่าตู้เครื่องเสียงลงเรียบร้อยแล้วครับตู้เบสเท่าอเมเจอร์ครับมานี่นะครับเครื่องเสียงของเราใช้ตู้อเมเจอร์หมดเลย นะครับหลังจากที่ เมื่อคืนก่อน อยู่สาแก้วนะครับใส่ของนาไพ่ เมื่อนี้ใส่ของอเมเจอร์นะครับ นี่ครับ ทางละสามสิบสองใบเหมือนเดิม นะครับ ตู้เบสลงเรียบร้อยแล้วครับ เวทีก็กำลังปูแป้นปูยังนะครับกำลังสิขึ้น อ่าไฟติดแล้วนะครับเหลือแต่ฉากกับเปลี่ยนเวทีอ่ะมาในถือว่าท่านอยู่ดอก นะครับ โล่งอกเรามานี่นะครับ มาตั้งอุบลนี่แน่นเปี้ยนะครับ อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้มาหอดมาถึงแล้วก็เลยถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ้งเก็บบรรยากาศนะครับเมื่อแรงจังสิเอาขนมมาให้ ทีมงานน้องๆที่เพิ่นสั่งขนมไว้นะครับเนาะ โอเคครับขอบคุณครับฮอดแล้วเด้อครับเด้อบ้านละเว ตำบลละเวอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลครับพี่น้อง ไปจวดครับมาแรกครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วได้กลุ่มปิดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ